อ้าวลูกค้าเอาแจ๊สมาขายนะครับนะนี่เลย เดี๋ยวไปหาลูกค้าก่อน สวัสดีครับพ่อ
ครับครับ
มาจากไส
บ้านพี่ชายอยู่อำเภอเมืองนี่เอง
อำเภอเมือง
แต่ผมมันอยู่ตราด
อ๋อขออนุญาตนั่งด้วยนะ
ครับผม
ทานทานอะไรยังครับ
ยังนะครับ
ทานข้าวไหมทานข้าวก่อนไหม
ไม่เป็นไรครับมัน
ถามแล้ว
ครับ
ไม่เอา ไม่ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายไม่เป็นไรนะกินข้าวก่อน
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ครับ
วันนี้เอาเอามาขาย
ครับผม
ผมขออนุญาตดูรถนะ
ครับ
โอเค ไปครับดูกันครับวันนี้เป็น แจ๊ส จี เค ใช่วะไม่ใช่ G G D G E G E เริ่มงง แจ๊ส จี อี นะอันนี้ วิ่งแสนหกนะ
ออโต้
อันนี้มี Paddle Shift ด้วย ตัว เอส วี เฮ้ยแบงค์ตัว เอส วี ป่ะ เอส วี เออ มึงอย่าตอบนานดิไอ้ห่า
เกินเลย
กูก็ไม่ค่อยแม่นด้วยรถเก๋ง S เอส วี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ เอส วี นี่อย่างนี้นะ เอส วี จะมี Paddle Shift นะครับนี่มี Paddle Shift แล้วก็มี Multi Function อยู่ฝั่งหนึ่ง นี่ฝั่งนี้ นะครับ แล้วก็เบาะจะเป็นเบาะหนัง แต่เมื่อกี้เห็นแวบๆเหมือนแก้มมีแกะ ดูที่แกะอ่านเนี่ยแกะแน่นอนเห็นไหมเมื่อกี้เห็นแวบ เมื่อกี้เห็นเมื่อกี้ใช้ตาเหี่ยวมองครับมองไปแวบเดียว นะมีแกะมีแกะเนี่ยมีแกะ เดี๋ยวดูซอกอีกทีหนึ่งมานี่ มา เนี่ยสีไม่ไม่ค่อยเดิม ตรงนั้นหัวน็อตนะสีจะเพี้ยนๆหน่อย มีแกะมานิดหน่อยไม่เป็นไร แกะมีแกะไม่แกะบอกไม่แกะ ประตูหลังสวยอ่ะดูตรงนี้หน่อย อ่าเดิมนะนี่เดิมโรงงานนะ ห้ามตินะนี่ของโรงงานนะ <laughs> โรงงานพ่นมาเท่านี้นะ มาดูข้างหลังหน่อย แต่ผมว่าโดยรวมรถสวยนะ โอเคเลยแต่ก็ไปอันนี้หน่อยไปล้างขัดหน่อย อันนี้มอมแมมนิดนึง เดี๋ยวลูกค้า เอฟ ซี ผมนะ ลองไปสังเกตรถที่บ้านนะคุณอยากไปลองดูนะส่วนมากตรงเนี้ยถ้าเกิดเป็นของเดิมมันจะนิ่ม นะแล้วถ้าเกิดไปจับของปลอมมันจะแข็ง อันนี้เป็นทริคหนึ่งนะเอาเล็บจิกได้ เนี่ยนิ่มนิ่ม อ่านี่เดิมเดิม นะเห็นไหมเดิมเห็นไหมมีทุกคันเลยนี่มีทุกทุกมุมเลย เราต้องแกะเดิมอันนี้ดูแบบไวๆหน่อยเพราะว่าเดี๋ยว เอ่อลูกค้าจะรอนานนะแล้วไว้ไว้เดี๋ยวจะซื้อขายจริงๆเราดูละเอียดอีกทีหนึ่ง แต่เบื้องต้นผมดูแล้วรถไม่มีอะไรรถสวย นะ ล้อ ที อี สามเจ็ด แจ๋วเลยนะเอา ไปดูกันว่าจะจบไม่จบนะครับฝากไว้ด้วยครับฝากติดตามจะซื้อจะขายจะเทิร์นนึกถึงบิ๊กสระแก้วนะครับบิ๊กสระแก้วนะครับรถแท้คนแท้ครับสวัสดีครับ